สวัสดีค่ะ วันนี้ OmmaBright จะมาเล่านิทานเรื่องศรีธนญชัย ตอนที่หนึ่ง สอนให้แม่ขุดดิน ในวัยเด็กวันหนึ่ง แม่ของศรีธนญชัยใช้ให้เขาไปขุดดินเพื่อปลูกพืช แต่ศรีธนญชัยรู้สึกขี้เกียจ เขาจึงคิดแผนหนึ่งขึ้นมา ศรีธนญชัยพูดว่า แม่จ๋า ข้าขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ได้สิ ถามมาเถอะ แม่รู้ไหมว่าการขุดดินเป็นงานของคนที่แข็งแรงกว่าลูกเยอะเลย ข้าคิดว่าแม่เองก็น่าจะทำได้ดีกว่าข้า แม่หัวเราะ เจ้าเด็กเจ้าเล่ห์ ถ้าข้าไม่ทำ เจ้าก็ต้องขุดเอง ศรีธนญชัยทำหน้าเศร้าๆ ก่อนจะรีบตอบ แต่ข้าขุดเอง ข้าก็ไม่รู้วิธีการขุดที่ถูกต้อง แม่ต้องสอนข้าด้วยการทำให้ดู แม่หัวเราะอีกครั้ง เอาเถอะเอาเถอะ ข้าจะขุดให้ดู แต่เจ้าต้องทำตามนะ แล้วแม่ก็ขุดดินจนเสร็จ ส่วนศรีธนญชัยก็แอบยิ้มนั่งดูแม่ทำงาน ตอนที่สอง ศรีธนญชัยเลี้ยงน้อง ศรีธนญชัยมีน้องชายหนึ่งคน วันหนึ่ง แม่ต้องออกไปทำธุระข้างนอก จึงสั่งให้ศรีธนญชัยดูแลน้องชาย ศรีธนญชัย ลูกต้องเลี้ยงน้องนะ อย่าปล่อยให้น้องร้องไห้ และถ้าน้องหิว ก็ต้องป้อนข้าวน้องด้วย เข้าใจไหมลูก เข้าใจแล้วจ้ะแม่ ข้าจะดูแลน้องให้ดีที่สุดเลย แม่จึงออกจากบ้านไปอย่างสบายใจ แต่ศรีธนญชัยคิดว่าการเลี้ยงน้องเป็นเรื่องยุ่งยาก เขาจึงคิดหาวิธีให้ตัวเองสบาย โดยไม่ต้องเฝ้าน้อง เขาจับน้องใส่ลงไปในกระด้ง แล้วแขวนไว้ที่ขื่อกลางบ้าน เพื่อให้น้องไกวกระด้งเบาๆแก้เบื่อ จากนั้นศรีธนญชัยก็นั่งเล่นอยู่ใต้กระด้งอย่างสบายใจ คอยฟังเสียงเรียกจากน้อง เมื่อน้องชายเริ่มร้อง ศรีธนญชัยก็เรียกขึ้นไป น้อง ข้าให้เจ้าแกว่งกระด้งอยู่สบายสบายไง ร้องทำไมล่ะ จากนั้นศรีธนญชัยก็เอาข้าวยื่นให้น้องบนกระด้ง โดยใช้ช้อนยาวๆ แล้วบอกให้กินเอง พอน้องอิ่ม ศรีธนญชัยก็ปล่อยให้น้องนั่งไกวกระด้งต่อไป แล้วตัวเองก็วิ่งออกไปเล่นนอกบ้าน อย่างร่าเริง เมื่อแม่กลับถึงบ้าน ก็เห็นน้องชายนั่งแกว่งอยู่บนกระด้งเพียงลำพัง ส่วนศรีธนญชัยนั้นเล่นสนุกอยู่ข้างนอก ศรีธนญชัย นี่เจ้าทำอะไร ข้าสั่งให้ดูแลน้องไม่ใช่หรือ ศรีธนญชัยรีบกลับเข้ามาพูดเสียงใส ข้าเลี้ยงน้องตามที่แม่บอกแล้วนะ แม่เห็นไหมว่าข้าจัดที่ให้น้องนั่งอยู่ในกระด้งอย่างปลอดภัย แถมยังป้อนข้าวน้องจนกินครบทุกมื้อเลย แม่ได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกทั้งโกรธและขำในเวลาเดียวกัน เพราะศรีธนญชัยนั้นทำตามคำสั่งจริงๆ ตอนที่สาม การตัดสินของเจ้าเมือง ศรีธนญชัย เขาเป็นคนฉลาดเฉลียว แต่มีนิสัยเจ้าเล่ห์ หลายคนเกรงกลัวในความแหลมคมของเขา เพราะศรีธนญชัยมักใช้สติปัญญาในทางที่ซ่อนกลลวงเพื่อหลบหนีปัญหา หรือแก้ไขสถานการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง วันหนึ่ง เมื่อศรีธนญชัยเติบโตเป็นหนุ่ม เขาถูกเรียกตัวไปทำงานให้กับเจ้าเมืองคนหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงว่า เข้มงวดและรักความยุติธรรมเป็นอย่างมาก หลายปีผ่านไป เจ้าเมืองเริ่มตระหนักว่าศรีธนญชัยช่างมีเล่ห์กล เจ้าเมืองจึงต้องการลองเชิง ด้วยการตั้งโจทย์หนึ่งให้กับเขา ศรีธนญชัย ข้ามีงานสุดท้ายให้เจ้า เจ้าต้องหาสิ่งที่ใหญ่ที่สุด และเล็กที่สุดในเวลาเดียวกันมาให้ข้า ศรีธนญชัยคิดอยู่ครู่หนึ่ง ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว ข้าจะไปหาและจะกลับมาพร้อมคำตอบ หลังจากออกจากวัง ศรีธนญชัยก็เดินกลับมาพร้อมกับกระจกใบเล็กๆ เมื่อเขายื่นกระจกให้เจ้าเมือง เขาอธิบายว่า กระจกนี้คือคำตอบของข้า ข้าเห็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุด คือความทะเยอทะยาน และสิ่งที่เล็กที่สุด คือความคิดในใจของข้า เจ้าเมืองยิ้ม เพราะศรีธนญชัยสามารถให้คำตอบได้อย่างชาญฉลาด ทำให้เขาไม่รู้จะโต้ตอบเช่นไร จึงต้องยอมรับคำตอบของศรีธนญชัย ตอนที่สี่ งานราชการกับเจ้าเมือง วันหนึ่ง เจ้าเมืองมอบหมายให้ศรีธนญชัยทำงานราชการ เพราะได้ยินข่าวถึงความฉลาดของเขา งานแรกที่เจ้าเมืองให้เขาทำ คือการไปคุมดูแลเก็บภาษีจากราษฎร ศรีธนญชัย เจ้าเป็นคนฉลาดนัก จงไปเก็บภาษีจากราษฎรให้ครบถ้วน ข้าหวังว่าเจ้าจะทำงานได้ดีนะ ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว ข้าจะทำงานให้เสร็จโดยเร็ว เมื่อไปถึงหมู่บ้าน ศรีธนญชัยได้เจอชาวบ้านที่ฐานะไม่ดีหลายคน เขาจึงคิดอุบายช่วยเหลือชาวบ้าน โดยบอกให้ชาวบ้านทุกคนมอบเงินเปล่าให้เขา ทุกคน ข้าได้รับคำสั่งให้เก็บภาษี แต่หากพวกท่านไม่มีเงิน ข้าก็ขอเพียงแค่เงินเปล่านะ เงินเปล่าคืออะไรเหรอท่าน เงินเปล่าก็คือการยื่นมือเปล่ามาให้ข้า โดยไม่มีอะไรทั้งนั้น ข้าก็จะรับไว้ แล้วบอกเจ้าเมืองว่าข้าทำงานสำเร็จแล้ว เมื่อศรีธนญชัยกลับไปหาเจ้าเมือง เขากล่าวรายงานว่าเขาได้เงินเปล่าจากชาวบ้านทุกคนแล้ว เจ้าเมืองก็รู้ว่าเขาเล่นคำ แต่ก็ไม่อาจลงโทษได้ เพราะไม่มีหลักฐานว่าเขาทำผิด นิทานจบแล้ว น้องๆนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ